เพื่อนๆชาวเลี้ยวผมหนุ่มแมวภูไทยนะครับมื้อนี้กับพากันมาแบกหญ้าให้งัวครับ เอามาแบกกันเลยครับ ก็ต้องแบกอยู่จังซี่แหละครับ มือหนึงก็ตกประมาณสามสิบแบก เอาไปให้งัว เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่ ประมาณนี้แหละครับรถไถเดินตามหนึ่ง ก็บัดนี้ก็เหลือแต่เอาไปให้มันกินนะครับ ขอบคุณครับ